โอ้ตอนนี้พรรคนี้เขาปักธงเยอะเลยนะ
เขาจะแลนด์สไลด์ทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้ไปที่ไปที่พังงา
ครับ
แล้วก็พูดชัดๆเลยว่าขอแลนด์สไลด์อีกที่ที่จังหวัดพังงาครับ
ภาคใต้เป็นภาคที่มีทรัพยากรมากมายนะคะ ติดทั้งอันดามันทั้งอ่าวไทยลงเครื่องบินแตะเนี่ยปุ๊บรู้สึกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศมันดีงามมากๆเลยค่ะไทยเป็นรัฐบาลโรงแรมร้านอาหารในพังงาเต็มทุกโรงทุกร้านแน่นอนค่ะ
เออเนี่ยก็ต้องชูนโยบายอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับเพราะว่าเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งลงไปเนี่ยบอกว่าจะฟื้นการท่องเที่ยวพังงาให้กลับมาคึกคักค่าน้ำค่าแก๊สค่าไฟจะลดลงรายได้พี่น้องประชาชนก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ยกผลงานของคุณพ่อทักษิณในอดีตด้วยนะครับบอกว่าสึนามิที่เกิดขึ้นช่วงปลายปีสี่เจ็ดก็ฟื้นฟูประเทศฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้อย่างรวดเร็วคนมาฟังก็เฮ้ชอบอกชอบใจกันไป
ครับ
ทีนี้มันมีกระแสข่าวจากสววันชัยสอนสิริที่บอกว่าแคนดิเดตนายกตัวจริงของเพื่อไทยเนี่ยใบ้มาว่าเป็นตัวย่อสอเสือ
สอเสือเหรอ
คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยตัวหลอกไม่จริงหรอกนักข่าวก็เลยถามคุณอุ๊งอิ๊งจริงหรือเปล่าสอเสือเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยถามว่าใครอ่ะหมายถึงใครแล้วที่บอกว่าเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีสมัยไทยรักไทยคนก็เลยเดาว่าคุณสุรเกียรติเสถียรไทยหรือเปล่า
เออ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกไม่ใช่ไม่ได้ดีลกับคุณสุรเกียรติแม้แต่น้อย
ครับ
ก็ตีกลับไปคนที่ปูดข้อมูลบอกมั่วหรือเปล่านะแล้วก็ส่วนสสในกรุงเทพเห็นว่าวันนี้นะ
ครับ
เพื่อไทยจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสอีกสามเขตแล้วหนึ่งในนั้นถ้าพูดชื่อมาต้องอ๋อแน่เลยอะ
ไหนขอดูซิ
ดูหน้าได้ไหม
ดูหน้าได้ไหม
ดูหน้าก็รู้เลย
อ๋อเอาถอดแมสสิ ถอดแมส ถอดแมสจ้า
ถอด ไม่ถอดถอดหรือไม่ถอดอ่ะไม่
เอ อแต่ว่าไม่ถอดก็ดูรู้คุณอ๋อมสกาวใจ
ไม่ถอดแล้ว คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์นะเห็นว่าจะเป็นว่าที่สสเขตสะพานสูงของเพื่อไทยเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวกันฮะ
ครับ อ่ะ การเมืองขออีกสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ ไม่พูดถึงคนนี้รู้สึก หลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะ เขาอยู่ไหน ลุงป้อม
อ้าว
เมื่อวานนี้เขาอยู่ไหน
เขาไปออกกำลัง
ไปออกกำลังกายที่สวนลุม
ครับ
อันนี้บอกคุณผู้ชมนะ ท่านไปส่วนตัว แต่พอไปส่วนตัวคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าภาพมันออกมาได้ยังไงนะ ท่านไปส่วนตัว นี่ไง ไปส่วนตัว
อืม
ถ้าไปออกกำลังกายที่สวนลุม ท่านก็จะต้องปักธงในกรุงเทพมหานคร ถ้าไปออกกำลังกาย นี่ ท่านก็ไปลำไทยกงไทยเก๊กตางๆ
อืม่
อาอาลืออามาว่ายังไง
ก็ทักทายปลาใสแหละแหม
อ่าทุกพักเวลาไปสวนลุมอ่ะคุณเขาก็จะแบบอาไปลำไทยเก๊กไปวิ่งไปคุย
ไป อะแตงโมหนึ่งล
อ้าวพาไปสองอาก็ว่ากันไป
ูกอ่ะพาตรงกลาง เออ เออ
คนไปขอถ่ายรูปนะ บางคนขอถ่ายรูปเยอะแล้วบอกว่าลุงป้อมลุงป้อมเป็นนายกคนที่สามสิบได้ไหมอ่ะ
เออ
แต่ท่านก็ประกาศชัดเจนไปแล้วถ้าเขาเลือกผม ผมก็พร้อมที่จะเป็นถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อวานไปทีเดียวไปสวนลุมเสร็จสับเฮ้ยทำไมสาวๆไปลุมถ่ายรูปท่านเยอะจังเลยอ่ะ
เอาอยู่แล้วเออ แหมก็ขวัญใจประชาชนไง
ขวัญใจนะ ไปซื้ออะไรนะ ซื้องาดำร้านดังที่เปิดมาห้าสิบปีด้วย ซื้อติดไม้ติดมือแหมอารมณ์ดีอ่ะลุงป้อมเดี๋ยวนี้
ครับ
ยิ้มกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มทักทายชาวบ้านอยู่นะครับนี่แหละฮะเอาบรรยากาศสีสันมาฝากเพราะว่าช่วงนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ครับ
ใกล้เลือกตั้งแล้ว คิดอย่างมีสติ ตอนนี้คุณยังไม่ต้องตัดสินใจหรอก รอดูสักพัก รอฟังนโยบายสักพักหนึ่งสสที่ลงพื้นที่เขาลงจริงหรือเปล่าทำจริงหรือเปล่า
ครับ เออ
นโยบายทำจริงได้ไหม เพราะส่วนมากนโยบายก็สวยหรูทั้งนั้นทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ ช่วงนี้นักการเมืองจะน่ารักเป็นพิเศษ
จ้ะโอ้ใช่ แต่พอเลือกเข้าไปแล้วก็ก็ไม่ค่อยมาละอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ้ย ก็น่า บางคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายก็มี
เอาก็ว่ากันไป
เออ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้